짜란 ว้าวสวยมาก Oh my god ใครอ่ะ วันนี้ ฮาจองไป Mellow Pop and then promote Dakdan song ค่ะ ฮาจองต้อง remember lyric and then ฮาจอง have interview ก็เลยฮาจอง CC and คิดคิดแล้วก็ next week my family come ครอบครัวของฉัน come ค่ะมามามา Oh my gosh I don't miss my family. Today's look this one. Bye ค่ะ See you.
อันนี้ไม่อ้วน อันนี้ไม่อ้วน
ไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนลูก
ไม่อ้วนจริงเหรอ
เกลือไม่อ้วน
เกลือขนมปังเกลือ before ฮาจองอยากกิน แต่ว่าไม่ได้กิน เพราะว่า diet อันนี้จริงๆโอ้ healthy มากนะโอ้ย
เยอะเลย
Good อุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อย healthy มาก
เสื้อพี่บา
ขนม
เออมากระลอง
คุณจะไปเที่ยวนะคะ โอ้โหสวยมาก ทาโก้เผือก ทาโก้
It's a taro in the coconut milk.
อันนี้ทาโร่
Taro.
อาจงได้จะตั้งใจใช่ไหม แต่ว่าพี่กุ้ง กินวนหมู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 
안녕하세요 ว้าจะเข้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่กับศิลปินสาวจากประเทศเกาหลีเลยสวยน่ารักเสียงดีมากครับ Yoohajung ค่ะ
สนุกกันค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เก่งมาก6 เดือนนี่คือพูดไทยขนาดนี้
เรียนออนไลน์
แล้วตัดภาพมาเรียนเกาหลี2 ปีคือ 안녕하세요 감사합니다 안녕하세요 เข้าอันนี้หน่อยนิดนึงนะฮะเพราะตอนนี้นะฮะ Mellow POP ของเราช่วง Idol Playroom เรากำลังนั่งอยู่กับศิลปินสาวที่เคยมาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วชาว Mellow POP นะฮะเดือนที่แล้วเองนะฮะแล้วก็บินกลับไปที่เกาหลี แล้วก็บินกลับมาที่ประเทศไทยอีก เพราะว่าแฟนคลับชาวไทยเยอะมากนะฮะอ่ะแพนกล้องไปหาน้อง Yoohajung ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องให้น้องฮาจองทักทายชาวเมโลป๊อปอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อฮาจองค่ะ ฉันมาจากเกาหลีค่ะ ฉันเป็นนักร้องค่ะ
ได้ข่าวว่าฮาจองมาอยู่ที่ประเทศไทยคือ6 เดือน
6 เดือนแล้วค่ะ
แต่พูดภาษาไทยเก่งมากเก่งมากเรามีเทคนิคในการเรียนภาษาไทยยังไงบ้าง
첫 번째로 문법을 일단 기본적으로 배웠고, 그리고 คำไทยคำ
คำไทยใช่ไหม
คำไทยค่ะ 문법이 생각보다 저는 쉽게 다가와서 그걸 한번 배우니까 그 다음에는 이제 단어 싸움이더라고요. 네.
แล้ว6 เดือนชอบอะไรที่สุดในประเทศไทย
ประเทศไทยฮาจองชอบอาหาร
นั่นไง
แล้วอ้วนมาก จริงๆ ไทย culture
อ้าวแต่เขาช่วย
คนไทยค่ะชอบมาก
อ่ะแล้วก่อนจะไปพูดถึงแฟนๆชาวไทยพูดถึงอาหารไทยเอาสัก ถ้าให้เลือกมาสักสองอย่างที่ฮาจองชอบที่สุดคืออะไร
ส้มตำปลาร้า
อุ้ย original เลย
หมูกรอบ
โอ้โหแต่ละอย่างไปกิน เพราะว่าเป็นของโปรดตีเลยว่าตีเป็นคนอีสาน
อ๋อคนอีสานใช่ไหมคะโอ
ใช่ ก็เลยชอ้บสถานที่ล่ะฮะสถานที่ชอบที่ไหนเอามาสักที่ที่หนึ่ง
ปกติอยู่บ้านแต่ว่าไปชอบไปห้างชอบไปตลาด
โอ้น่ารักมากอันนี้คือแค่6 เดือนนะถ้าเขาอยู่6 ปีเลย จะมีอีกหลายหลายที่เลยนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับว่าอันนี้คือเป็นซิงเกิลล่าสุดเลย ชื่อว่าอะไรครับ
Dakdan ค่ะ
คือเขารู้ไหมว่าคำว่า Dakdan เป็นคำที่ยากมากของคนไทย
제가 이해하기로는 사랑에 이제 집착을 하고 아직도 떠나가지 못하는 그 앞으로 나아가지 못하는 상황이라고 이해를 하고 있거든요.
นี่ไม่นิดหน่อยแล้วนะ <laughs> นี่ไม่ได้เข้าใจนิดหน่อยนี่คือถูกต้องเลยอาจจะให้ช่วยพูดถึงการแบบอัดเพลงนี้หน่อยยากไหมเพราะว่าความหมายมันยากมากตอนอัดเสียงยากยากยาก
아무래도 발음, 태국어를 이제 그 사람들이 알아들을 수 있게끔 해야 되는데 발음이 제일 걱정됐어요.
อุ้ยอย่างนี้ตอนอัดมีคนช่วยไหมฮะอย่างพี่นัชชาลีอย่างเงี้ยพี่นัชชาลีมาช่วยใน part ไหนบ้าง
독양ค่ะ
โอ
독 양.
้
찰리님이 아예 녹음을 다시 한번 할 정도로 꼼꼼하게 봐주셨다고 그러더라고요.
เพราะถ้าแฟนๆถ้าได้อัปเดตนะคือจะรู้ว่า Dakdan คือเพลง original ของพี่แน็กเนาะใช่ไหมฮะแล้วอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน cover เป็นเวอร์ชันของฮาจองเลย
ใช่ค่ะ cover and R&B version ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นมีเพลงที่ชื่อว่าก็โยกดีครับ
ก็โยติค่ะ
แล้วเรารู้สึกไงที่เห็นพี่แน็กโยกใน MV นะ
100% 100% ไม่เข้าใจแต่ว่า
เหมือน energy นะ
ชาลีนี่ energy อันนี้เพลงนี้ like this
คือไม่ต้องให้พี่แน็กอธิบายอะไรเลยคือเต้นปุ๊บรู้เลยว่า feel เพลงก็คืออันนี้ต้องโยกนะนี่ไงมีภาพ insert โอ้โหมีชุดด้วยโตโตเลย
네 score.
โอ้โหแต่แบบเพิ่งคุยกันเราสัมผัสได้ถึงความ professional ของเขาอะคือเหมือนแบบเขาจะเข้าใจใช่ไหมครับว่านี่คือการทำงานเออคือคอนเซ็ปต์อะไรอย่างเงี้ยคุณเก่งมาก เก่งเพราะว่าอีกเพลงหนึ่งที่เขาได้ทำงานด้วยกับแน็กก็คือ
ค่ะ
With You ใช่ไหมฮะ
With You는 제 친구들이랑 같이 작업한 곡이어서 되게 재밌었어요. 과정 내내.
เลยฮะเรามาพูดถึง part MV ดีกว่าMV เนี่ยถ่ายทำยากไหม
ฮาจองตลกได้แต่ว่าเซตยากมาก
คือฮาจองแบบชื่อจริงๆเป็นคนตลกเนาะใช่ไหม
ใช่
เออแต่พอจะต้องแบบมา part เศร้าก็คือยากยากจังชอบซีนไหนมากที่สุด
제가 전 뒷모습으로 터덜터덜 걸어가는 장면이 있는데 그 장면이 여자 주인공의 감정을 잘 표현한 것 같아서 그 씬이 굉장히 좋아요.
แล้วก็พระเอกด้วย พระเอก MV คือใคร
섭외를 했는데 한국에서 최대한 저는 그 찰리님의 원곡이랑 이어졌으면 좋겠다라는 생각으로 뮤직비디오를 제작을 했거든요. 그래서 남자 주인공도 <laughs> 연상이 될 수 있게 섭외를 했던 것 같아요.
ถามเลยว่าฮาจองมีส่วนร่วมในการทำงานเพลงนี้ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
이거는 이제 오리지널 곡이 있었고 제가 따로 참여할 부분은 없었지만 테크닉적으로 R&B로 표현을 해야 되니까 뮤비도 제가 연출을 맡아서 했고 스토리라인을 짜고 그랬어요.
มีซีนไหนอีกที่อยากขายให้แฟนๆไปดูอ่ะห้ามพลาดช็อตนี้อะไรเงี้ย
ทุกอย่างค่ะ
โอ้ยถ้าอยากให้ฮาจองแบบว่าชวนแฟนๆชาวไทยแบบว่ามาช่วยกันชม MV นี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆชาวไทย
이 곡이 시작할 때부터 끝까지 저한테 너무 어려운 곡이기도 했지만 원곡이 워낙에 좋아서 꼭 하고 싶었던 곡이어서 이쁘게 봐주시고 잘 들어주셨으면 좋겠어요.
อย่างนี้เขามีชื่อเรียกด้อมด้วยนี่ใช่ไหมฮะเป็นแฟนชาวไทยฮาจองเรียกว่าที่รักถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำไมถึงเป็นชื่อที่รัก
작년에 제 팬분들 처음 만났는데 몇 분 안 계셨을 때 태국 분들이셨어요. 그분들이 이제 이렇게 지으라고 하셨는데 그때 의미를 잘 몰라가지고 짓고 보니 티락이었다.
แล้วก็คือความน่ารักอีกอันหนึ่งคือสัญลักษณ์ มีความใจฟ้าใช่ไหมครับมีความถึงต้องเป็นใจฟ้า
ฮาจองชอบสีฟ้า
อ๋อ
แล้วก็ฮาจอง TikTok 닉네임ชื่อใจฟ้า
อ๋อที่มาคือจากชื่อ TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้แผนในอนาคตจะมีแบบว่าผลงานอะไรมาแบบว่าฝากแฟนๆชาวที่รักอีกไหม
정말 기회가 된다면 땡.
เซ็กซี่เต้นน่ารักเต้น
โอ้ เราแอบไปสืบใน IG มีไลฟ์สไตล์ใหม่ๆมวยไทยนะ
อ๋อ First time เจอเพื่อนคนไทย เพื่อนชอบมวยไทย Follow together.
แต่ก่อนที่จะลาจากกันไปอูถ้ามาขนาดนี้ต้องให้ร้องสดๆกันหน่อย Dakdan สักท่อนหนึ่งสั้นๆ ฟังเสียงร้อง แอนฟอร์มสดๆให้เป็น
เธอจะทนให้เขาทำลายอีกนานแค่ไหนยอมให้เขารังแกหัวใจอีกนานเท่าไรทั้งที่รู้
บุญหู
ว่าแกมันอยู่ในใจ ว่าเขาไม่ได้รักเธอ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะเดี๋ยวรอฮาจองมาเยี่ยมพวกเราอีกเมโลป๊อปเนาะเอออย่างงั้นสุดท้ายจริงๆให้ฮาจองฝากผลงานเพลง Dakdan
앞으로도 이렇게 계속 틱톡 라이브로 소통을 하고 유튜브에도 이제 브이로그나 음악을 계속 올리고 음악 작업도 열심히 해서 이번 연도에는 계속 태국에서 만날 수 있을 것 같아요. 그리고 틱톡, 유튜브,
IG
IG ใช่ค่ะได้
ทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมครับ
ฝากผลงานทาง
ที่นี่สกิชี่
เมื่อกี้เดินมา
กินได้ไหมครับ
กินที่เรื่อยเลยลูก
อันนี้คุกกินกินกิน
ไม่ไม่ค่ะจงกินลูก
พี่กุ้ง พี่กุ้งกินเยอะมากพี่กุ้งกิน
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
ผักไม่อ้วนไม่อ้วน อันนี้แซลมอน
มันหวาน
มังกวาง
หวาน sweet
หวาน
yes
โอ้โหอันนี้ฮาจอง recipe อันนี้ เดี๋ยวต๊อกบกกีแล้วก็หมู โอ้ โอ้
อย่ายอมแพ้
อายมเปอายมเป
หมู
หมู Today วันนี้พนักงาน ฮาจอง look like พนักงาน
You ever work at the office people?
No.
Ah, okay.
I before ทำงาน ที่ โยคะช็อป
อืม
ร้านคาเฟ่ร้านอาหาร
Because you are เจ้าของบริษัท
How many times? Wait, four times. <laughs> Four times.
อ้าวยอมแล้วยอมแล้ว
ตอนนี้ฮาจองกางเกงกางเกง
กางเกงแน่น
แกนหน้า
กางเกงแน่น
กางเกงนั่น
แน่นแน่น
กางเกงแน่นกางเกงแน่นแล้ว
แน่นแล้ว
อร่อยปะ Hello กลับบ้านแล้วทำไมฮาจองกินเยอะเยอะเยอะมากแต่ว่าทำไมฮาจองหิวนิดหน่อย ก็เลยจองดินเนอร์ วันนี้ฮาจองรับผลไม้เหมือนกันฮาจองรับ ขนมปังขนมเยอะมาก Today ฮาจองโปรโมท Dakdan ใช่ไหม Every time ไปกับใจ for Family ฮาจองรู้สึก strong วันนี้จริงๆขอบคุณมากๆค่ะ 태국에 있었는지 반년 됐는데 반년 동안 많은 좋은 일들이 있었고 또 많은 발전을 한 것 같아요. 근데 이제 내년에 또 계획을 세워야 하기 때문에 앞으로 또 어떻게 해야 할지, 한국으로 돌아가야 할지 아니면 태국에 남아서 더 가수로서 성공할 수 있게 노력을 해야 할 것인지 고민이 많은 시기인데요. 그래서 지금 하고 있는 틱톡도 그렇고 음악 작업도 그렇고 유튜브도 그렇고 나름대로 부지런하게 한다고 하고 있지만 잘 하고 있는지는 사실 잘 모르겠는데 항상 이렇게 팬분들 만나면은 아, 그래도 나 잘 하고 있는 거구나 이렇게 느낄 때가 있는 것 같아요. 또 다음 달에 팬미팅을 또 하기도 하고 그때는 우리 가족 모두 다 오기 때문에 또 특별한 자리가 될 것 같아요. 아무튼 요즘에는 이런저런 고민이 많은 시기이고 이거를 그냥 솔직하게 한번 공유를 하고 싶었고 하정 FC가 있으니까 조금 더 잘 할 수 있을 것 같은 생각이 들고 여태까지도 그렇기 때문에 잘 해왔고 저는 저희 팬분들을 믿고 우리 팬분들은 저를 믿고 그렇게 해서 또 좋은 일들이 많이 일어나기를 바라겠습니다. 그래서 저는 조금 이따 쉬다가 가겠습니다. 라이브 하러. 혹시라도 이 영상을 보는 신규 팬분들, 신규 구독자분들, 혹은 저를 알게 되는 분들 있다면 틱톡도 놀러오세요. 안녕!